สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์นีน่า ศิษย์โหรฟันธงอีกครั้งสำหรับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ในช่วงวันที่ สอง ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในสัปดาห์นี้มีดาวโคจรมาได้ตำแหน่งอันเป็นมหามงคลหลายดวงเลยค่ะ มีดาวเสาร์โคจรมาทับดวงชะตา ได้นระองค์เกณฑ์ หมายถึงเกณฑ์แห่งความมั่นคง ความแข็งแกร่ง มีดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชค แล้วยังมีดาวราหู โคจรมาได้ตำแหน่งเทวีโชคอีกด้วยค่ะ ส่งผลให้ในด้านการเงิน มีโชคลาภจากการเจรจา ติดต่อ ค้าขาย และยังมีรายได้เสริมสำหรับงานด้านออนไลน์ ด้านต่างประเทศ ถึงแม้ว่ารายได้จะมีมาก แต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องจ่าย เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว การออกงานสังคม การเดินทางท่องเที่ยว ต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะคะ ในด้านการงาน งานมีความมั่นคง มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ดี ทำให้ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง แม้จะมีความขัดแย้ง และปัญหาที่เกิดขึ้นจากงานเดิมมาให้ต้องแก้ไข แต่ก็สามารถบริหารจัดการแก้ไขปัญหาให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เพื่อเสริมดวงให้ประสบความสำเร็จ อาจารย์แนะนำให้บูชาเหรียญเทพพระเสาร์ทรงพยัคฆ์และเหรียญพระราหูเทวีโชค เพื่อให้ได้พบมิตร เกื้อกูล มีคนสนับสนุนส่งเสริม ช่วยเหลือ ทำสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จเกิดเป็นความมั่นคงในชีวิตค่ะ มาถึงในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่ แม้ว่าจะมีเวลาให้กันไม่มาก เพราะเอาเวลาไปทุ่มเทกับเรื่องงานเป็นหลัก แต่คู่ก็พร้อมให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มาถึงคนโสดกันบ้าง ช่วงนี้มีเสน่ห์เป็นจุดสนใจ ได้รับความนิยมจากเพศตรงข้ามค่ะ มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะเลยค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ตั้งสติให้ดี แล้วเลือกคนที่ดีที่สุดค่ะ ด้านสุขภาพค่ะ มีความเครียด กังวล แล้วยังมีอาการออฟฟิศซินโดรมจากการทำงาน ต้องปล่อยวาง หาเวลาออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ คนเกิดวันเสาร์คะ ขอให้ใช้จุดเด่นที่มี คือความเป็นนักสู้ ความหนักแน่นมั่นคง ความอดทน ความมีสติปัญญาเฉียบแหลม นำมาใช้ รับรองว่าจะประสบความสำเร็จได้ตามที่หวังไว้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับอาจารย์นีน่า ศิษย์โหรฟันธง ในการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ